สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็ยังคงอยู่กับเรื่องของธรรมะนะในชีวิตประจำวันนะโดย ไปหาเนื้อหานะครับในเรื่องของมงคล38ประการเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับในประสบการณ์ส่วนตัว ว่ามองมงคลต่างๆนะในมงคล38ประการในแต่ละข้ออย่างไรนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้ถึงขนาดเอาเนื้อหาในหนังสือในพระสูตรนะครับมาเล่านะตรงเป๊ะ ก็เพียงแต่ว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะฮะซึ่งบางท่านอาจจะเห็นด้วยเห็นต่างอันนี้ก็เป็น เรื่องธรรมดานะครับใครที่เห็นต่างเห็นเพิ่มกว่านี้นะครับก็สามารถนะ ให้ คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ ซึ่งผมมองว่ามงคลจริงๆในชีวิตเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้จิตใจเราเจริญขึ้นแล้วก็มีความสุขลึกๆนะคนอื่นอยากเห็นไม่เห็นอันนี้ไม่ทราบแหละแต่ว่าจิตใจเราเนี่ย รู้สึกถึงความสุข ความประเสริฐนะความเป็นมงคลชีวิตนะส่วนความอัปมงคลก็ตรงกันข้ามอ่ะ คือ เมื่อนึกถึงขึ้นมามันก็รู้สึกจิตหดหู่ นะสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งเจริญ นะเพราะฉะนั้นความเป็นมงคลเนี่ยจริงๆแล้ว เราสามารถทำได้นะครับนะในทุกการสันที่นะธรรมะแท้ๆเนี่ยต้องสามารถนำมาใช้ได้ในทุกการสันที่ ในชีวิตประจำวันนะไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือว่าเป็น คนทำการงานนะหรือว่าคนโสดหรือว่าคนมีครอบครัว คนที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าคนที่ไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมเพราะว่าในมงคล38ประการเนี่ยมันมีธรรมะทั้งในส่วนของโลกิยะ ธรรมะที่เกี่ยวข้องกับโลกนะว่าถ้าเรามีมงคล38ประการนี้นะชีวิตเราจะเป็นมงคลอย่างไร จะมีความเจริญในจิตใจจะพบความสุขนะที่ละเอียดประณีตภายในจิตใจได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลกุตตรธรรมนะธรรมที่เหนือโลก นะธรรมที่พ้นไปจากนะอำนาจโลกธรรม8ซึ่งก็จะมีอยู่ในส่วนท้ายๆนะครับของมงคล38ประการ วันนี้ผมก็จะมาคุยกันต่อนะครับถึงธรรมะนะครับในหมวดนี้นะในเรื่องของ การสนทนาธรรมตามกาล เป็นมงคลในชีวิตประจำวันนะครับ คำว่าสนทนาธรรมตามกาลเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากการฟังธรรมตามกาลนะการฟังธรรมตามกาลแปลว่าเราไม่ได้พูด เราไม่ได้คุยนะไม่ได้สอบถามไม่ได้สนทนา อาศัยการฟังอย่างเดียวนะซึ่งในคลิปนั้นผมก็ได้อธิบายให้ฟังว่าทำไมการฟังธรรมตามกาลจึงเป็นมงคล เพราะมันทำให้เราเจริญปัญญา นะซึ่งปัญญามีสามขั้นนะครับขั้นที่เกิดจากการฟังได้ยินได้ฟังได้อ่านนะเราก็เรียกว่าสุตตมยปัญญา ซึ่งการฟังเยอะๆในธรรมะดีไหมก็ดีนะ ถ้าท่านมีบุญวาสนาบารมีทางธรรมเพียงพอมีอินทรีย์5พละ5เพียงพอนะ บางทีการฟังธรรม นะสุตตมยปัญญาเนี่ยก็นำไปสู่จินตมยปัญญาและไปสู่ ภาวนามยปัญญาจนบรรลุธรรมได้เลยนะครับอย่างครั้งพุทธกาล นะพระสารีบุตรเนี่ย ได้เพียงฟังธรรมจากพระอัสสชินะซึ่งเป็นพระอริยสงสาวกนะในครั้งนั้นนี่ท่านเป็นพระอรหันต์ นะไม่ได้ฟังธรรมจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าโดยตรงนะ พระสารีบุตรในขณะที่เป็นปริพาชกและยังบรรลุธรรมเลยนะ ก็เกิดจากการฟังธรรมนี่แหละสุตตมยปัญญา ฟังไปฟังมาพินิจพิจารณานะด้วยจินตมยปัญญา จินตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการขบคิดพินิจพิจารณานะถึง คำสอนนั่นแหละ นะเมื่อพินิจพิจารณาไปไปมามา แล้วก็น้อมเข้าสู่จิตใจนะครับเห็นกายและใจตนเอง นะครับตามความเป็นจริง ก็เห็นอริยสัจสี่ภายในกายและใจตนเอง ก็เกิดเป็นปัญญาขั้นสูงสุดนะครับเรียกว่าภาวนามยปัญญาคือเห็นของจริง การเห็นของจริงคือเห็นอริยสัจสี่ ก็เกิดจิตรวมนะครับหรือว่าเกิดจิตวิวัฒน์ อริยมรรคมีองค์8ประการรวมกันเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิต ในสัมมาสมาธิเลยละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกัน มันพระสารีบุตรในครั้งนั้นที่ยังเป็นปริพาชกนะยังไม่ได้บวชด้วยซ้ำไปนะก็เป็นชาวบ้านฆราวาสนี่แหละ ก็เกิดการบรรลุธรรมในดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเลย นะจากการฟังธรรมครั้งแรกนะครับจากพระอัสสชิ ไม่ได้จากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าด้วยนะมันใครบอกว่าโอ้ยต้องฟังพุทธพจน์พุทธวจนะเท่านั้นเนี่ย แม้แต่นะฟังคำของพระสาวกที่เป็นพระอริยสงฆ์สาวกก็บรรลุธรรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือประโยชน์ที่เป็นมงคลของการฟังธรรมตามกาล นะส่วนประโยชน์ของการสนทนาธรรมตามกาลคือมีการสนทนาคือพูดคุยมีการแลกเปลี่ยน นะมีการสอบถามนะคือบางคนเนี่ยฟังอย่างเดียว นะฟังอย่างเดียวแต่ไม่ได้ไปขบคิด ไม่ได้จินตนาการ นะไม่เกิดจินตมยปัญญาฟังอย่างเดียวนะฟังธรรมตามกาลเขามีประโยชน์ไหมมีแต่บางคนฟังไปแล้วจดจำแต่ไม่ได้นำไปขบคิดพินิจพิจารณา ในธรรมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังมาก็ไม่เกิดจินตมยปัญญา นะบางทีมันก็ไม่เกิดข้อสงสัยเนาะไม่เกิด การไปพิจารณานะหาเหตุหาผล และยิ่งไปกว่านนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยฟังธรรมเป็นมงคลก็ตามนะครับแต่ว่าไม่ได้ภาวนา พูดง่ายคือไม่ได้ฝึกสติปัฏฐานสี่ ไม่ได้ฝึกสติในฐานกายเวทนาจิตธรรมนะครับในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย นะพอ ฟังธรรมอย่างเดียวก็จดจำไปอย่างเดียวนะบางคนก็จดจำไปไม่ได้ขบคิดไม่เกิดจินตามยปัญญา นะบางคนขบคิดนะครับก็เก็บความสงสัยไว้ในใจนะหรือจะถามก็ได้นะถ้าถามก็บางทีก็เกิดการสนทนาธรรมตามกาลก็เป็นมงคล แต่บางคนก็เก็บความสงสัยไว้อีกนะ ก็ได้ยินได้ฟังว่าต้องเกิดภาวนามยปัญญาเท่านั้นจึงจะแก้ไขข้อสงสัยทั้งหมดได้ นะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ไปภาวนาอีกนะเห็นไหมเพราะฉะนั้น ปัญญาเนี่ยเราต้องทำให้ครบ3นะทั้งสุตตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่าน จินตมยปัญญานะก็คือปัญญาที่เกิดจากการคิดนึกไตร่ตรองพิจารณา แล้วก็ภาวนามยปัญญาคือปัญญาขั้นสูงสุดคือการภาวนาเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยแหละ นะเจริญอริยมรรคมีองค์8นี่แหละ นะครับเจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการนี่แหละ เมื่อเจริญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะจิตก็มีความละเอียด จิตก็มีกำลังนะแห่งอินทรีย์5พละ5มากขึ้นมากขึ้นนะจนวันหนึ่งจิตก็เกิดการวิวัฒน์ตนเอง ก็คือจิตนะครับสามารถไปรู้เห็นอริยสัจธรรมของแท้ของจริงภายในจิตใจตนเองนะ อริยสัจธรรมไม่ใช่เรื่องภายนอก กายนอกจิตตนเองนะเป็นเรื่องภายในกายในจิตตนเองนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปถึง ภาวนามยปัญญาขั้นสูงสุดก็ไปเห็นอริยสัจสี่นะภายในจิตใจตนเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประโยชน์นะจากการพูดคุยสนทนาธรรม นะครับแต่ว่า ข้อพึงระมัดระวังก็คือว่าการสนทนาธรรมเนี่ย บางคนมัน มีอัตตาตัวตนสูง เวลาสนทนาธรรมเนี่ย ก็จะมีทิฏฐิมีมานะนะบางทีไปสนทนาธรรมก็ไปเถียงกันลั่นนะ อย่างผมเนี่ยมีโอกาสนะครับบางทีสนทนาธรรมกับเพื่อนฝูงนะ โดยเฉพาะที่เรียนหนังสือกันมาด้วยกันเนี่ยเนื่องจากว่า ความที่เราไม่ใช่ครูบาอาจารย์เขานะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นประเภทที่อาจจะฟังแล้วก็มีอัตตาตัวตนนะครับมาขวางกั้นมาปิดกั้นนะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างเช่นนั้นเนี่ยนะครับเราก็สนทนาธรรมตามกาลจริงๆก็คือพูดเท่าที่จำเป็นนะเพราะเราไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์เขานะ เวลาใครที่ชอบ นำธรรมะนะสอนธรรมะนะไปเผยแผ่ ให้พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับให้เพื่อนพ้องเนี่ยด้วยความปรารถนาดีนะพึงระมัดระวังนะเพราะนี้ประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยเจอมาเยอะ จริงๆแล้วผมสนใจเรื่องธรรมะตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ ก็เริ่มศึกษาจริงจังก็ประมาณสักเรียนจบแล้วนะ เจออุปสรรคปัญหาเจอความทุกข์มีโอกาสลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย นะก็เวลาเราพบเจอสิ่งดีๆนะธรรมดาของมนุษย์น่ะ เราก็ต้องการให้คนที่เรารักนะคนที่เราหวังดีอ่ะได้ประโยชน์ไปด้วยใช่ไหมแต่คราวนี้เราก็อาจจะนำ ประสบการณ์หรืออะไรบางอย่างเนาะไปแบ่งปันไปแชร์ไปเล่านะ แต่คราวนี้ อย่างที่บอกนะการสอนคนเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ บางคนเนี่ยบอกว่าโอ้ย นะอยากจะ นำสิ่งดีๆนะให้เพื่อนฝูงให้เพื่อนพ้องให้ญาติพี่น้องให้บุตรหลาน บางทีสอนไปสอนมาทะเลาะกันเราก็ดูครอบครัวในครัวเรือน บางคนเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยทะเลาะกัน ก็พ่อแม่สอนนี่แหละนะแต่ลูกบอกว่ามันบ่น นะมันบ่น มันขี้เกียจฟังชอบเทศนานะลูกไม่ชอบฟัง เพราะบางทีพ่อแม่ก็พูดไปเรื่อยนะด้วยความหวังดีแต่คราวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขาดสติปัญญานะในการถ่ายทอดในการสอนน่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าพูดไปเรื่อยนะพูดไปเยอะ พูดน้ำท่วมทุ่งอะไรประมาณนี้นะหรือในภาษายุคใหม่ก็บอกว่า ก็จะขาดวาทศิลป์ในการพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะขาดศิลปะในการพูดก็ทำให้บุตรหลานเนี่ย เกิดอาการเบื่อหน่ายเหมือนกันนะเกิดอาการแบบต่อต้านอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น การสอนคนจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ในเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมนะเจริญสติภาวนาแล้วรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลย นะความทุกข์มันทุเลานะความสุขมันเกิดได้ง่าย ก็อยากจะแบ่งปันนะครับให้คนใกล้ตัวคนรักนะเช่นคู่ครองเช่นพ่อแม่นะพี่น้องเช่นญาตินะเช่นบุตรหลานเนี่ย แต่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยนะเขาอยากจะฟังนะอันนี้เล่าสู่กันฟังก่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีกุศโลบายเหมือนกัน บางทีก็ต้องไปดูว่าเขาเคารพครูบาอาจารย์ท่านไหนนะเขาฟังธรรมะประเภทไหนแล้วทำให้จิตเขาเจริญ นะเราก็แค่ เอาธรรมะดีๆนะจากแหล่งต่างๆนะจากครูบาอาจารย์ที่มาถูกต้องถูกสายตรง คำสอนพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยนะก็นำไป ให้เขาได้ฟังบ้าง นะไป แล้วสนทนาธรรมตามกาลน่ะไม่ใช่สนทนาธรรมตลอดกาลนะสนทนาธรรมตามกาลก็ตามเวลาที่เหมาะสม นะครับเพราะว่าบางคนเขา ยังภาวนาไม่เป็นนะบางคนยังภาวนาไม่ถึง นะเราไปพูดอะไรที่ลึกซึ้งมากๆเนี่ยเขาฟังไปฟังมาเขาทำไม่ได้หงุดหงิดบางคนหงุดหงิดนะ ไม่เกิดประโยชน์อีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นสนทนาธรรมตามกาลนะครับไม่ใช่สนทนาธรรมตลอดกาลนะ เพราะฉะนั้นคนที่ชวนสนทนาธรรมก็ต้องมีความพอดีด้วย นะก็ชวนคุย เพื่อนฝูงพี่น้องญาติอะไรคนใกล้ตัวก็พอเหมาะพอสมพอควร นะคนที่สนทนาธรรมตามกาลก็ต้องมีสติปัญญาด้วยนะ ถ้าสนทนาธรรมตลอดกาลพร่ำเพรื่อบางทีมันกลับกลายเป็นความไม่เป็นมงคลนะพึงระมัดระวังนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ